สวัสดี FC แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับ กับการอัปเดตความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้มาแล้วน้องลีโออธิปในรายการโต๊ะนี้มีจองทาง Who Is My Chef โต๊ะนี้มีจองมีโพสต์แจ้งรายละเอียดการออกอากาศไว้ดังนี้ โต๊ะนี้มีจองวันศุกร์นี้พบกับเหล่าเชฟสุดน่ารักและแก๊งนักชิม ทั้งฮาทั้งเสียงดีและพบหลักฐานของพวกเขาที่ทำให้เหล่านักชิมและพิธีกรเสียอาการ นักชิมคนไหนจะได้ทานอาหารโต๊ะอร่อยห้ามพลาด #WhoIsMyChef โต๊ะนี้มีจองวันศุกร์ที่ 23 สิงหาคมนี้เวลา 20:05 น.ทางช่อง Workpoint 23 Workpoint FC แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่มารุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่าลูกชายสุดที่รักของแม่แม่น้องลีโออธิปจะได้กินโต๊ะอร่อยหรือโต๊ะอีวันที่ 23 สิงหาคมนี้ห้ามพลาดมาร่วมส่งกำลังใจให้กับน้องได้กินโต๊ะอร่อยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิป Who is my chef และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ